สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็อยู่ที่ร้านฟาร์มเฝอนะคะหม้อไฟเวียดนามค่ะมาทานกันค่ะ
ฟาร์มเฝอหม้อไฟเวียดนาม น้ำซุปของทางร้านไม่ใส่ชูรสนะคะ น้ำซุปรสจะเบาๆ ไม่เค็มมากค่ะ เมื่อทานแรกๆ พอใส่เนื้อสัตว์ ใส่ผักและเครื่องต่างๆ น้ำซุปก็จะเข้มข้นขึ้น น้ำเริ่มงวด รสชาติก็ยิ่งกลมกล่อมมากยิ่งขึ้นค่ะ นี่คือเส้นเฝอเวียดนามค่ะ เราใส่ลงไปในน้ำซุปเลยนะคะ เส้นเหนียวหนุบๆ อร่อยมากๆเลยค่ะ ตอนนี้น้ำซุปของเราก็เดือดได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะใส่เส้นเฝอเวียดนามลงไปค่ะ นี่ค่ะใส่ลงไปเลยนะคะ น้ำเดือดๆค่ะ ใส่ลงไปประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีนะคะ ก็ใช้ได้แล้วค่ะ ว้าว น่าทานมากๆเลยค่ะ มาทานด้วยกันนะคะ